อ้าวกำลังทำอะไรครับลุงมี
กำลังตัดข้าวพันธุ์ตรงแปลงนาเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงเมล็ดพันธุ์ปนเยอะมากเลย
แล้วลุงไปเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาจากที่ไหนแล้วลุง
ก็ร้านค้าทั่วไปนั่นแหละ แต่ตอนดูตัวอย่างนะมันก็ดีลุงเลยซื้อมาไง แต่จะว่าไป ราคามันก็ถูกกว่าร้านอื่นนะ
ไหนไหนฉันขอดูแปลงข้าวลุงหน่อยสิ ลองดูเลยนะ โอ้โห นี่เป็นข้าวพันธุ์ปนนี่ลุง ถามจริงๆปีที่แล้วลุงปลูกข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
ก็ปีที่แล้วน้ำมันน้อยชาวบ้านแถวนี้เขาก็เลยปลูกข้าวพันธุ์อายุสั้นกัน ผลผลิตน่ะมันก็เยอะแถมยังได้ไวอีกนะ แต่มาปีนี้น้ำมันมากลุงก็เลยหันมาปลูกข้าวหอมมะลิ แต่ก็ได้พันธุ์ปนอย่างลุงว่านี่แหละ
แล้วลุงรู้ไหม ข้าวที่มีอายุสั้นเนี่ยมันจะสามารถฝังอยู่ในดินได้นานนะลุง แล้วเวลาเก็บเกี่ยวอ่ะลุงเก็บเกี่ยวยังไง
อ๋อจ้างรถเกี่ยวนะ
โอ้ย การเกี่ยวแบบนั้นน่ะก็ทำให้มีข้าวปนสิลุง
แล้วลุงจะทำยังไงล่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามหาโรงสีที่รับซื้อพันธุ์ข้าวของลุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ของลุงทำนาดำเนี่ย โดยธรรมดาทั่วไปแล้วนะ ไม่ต้องได้เปอร์เซ็นต์ต้นข้าวมากกว่านาหวานอีกนะลุง
เออขอบใจเองมากเลยไอ้หนุ่ม ว่าแต่แปลงของเองน่ะทำยังไง
นี่เลย ไปดูที่แปลงนาผมกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลุงฟังเอง มาลุง ไง
โอ้โห แปลงนาเองนี่สวยจริงๆ
ผมจะเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากร้านขายที่ได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานราชการ หรือเมล็ดพันธุ์ที่มาจากกรมการข้าว
เอางี้ไอ้หนุ่ม เอ็งพาลุงเนี่ยไปหาเจ้าหน้าที่กรมการข้าวหน่อย ลุงจะไปขอคำปรึกษาในการซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยจากร้านค้าทั่วไป
ได้เลยลุงเดี๋ยวไปพร้อมผมเลยไป ลุงนี่ทางนี้ สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้า
อ้าวสวัสดี วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คือผมเนี่ยอยากได้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีนะครับ จากร้านค้าทั่วไปก็เลยจะมาขอคำแนะนำหน่อย
อ๋อครับ ก็จะต้องเลือกร้านขายเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ได้รับอนุญาตการขายเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับ โดยจะต้องสังเกตจากกระสอบที่แสดงเลขที่พพจะต้องมีการแสดงความงอก ความบริสุทธิ์ แล้วก็วันเดือนปีที่ทดสอบคุณภาพด้วยนะครับ
แล้วร้านค้าทั่วไปเนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้าไปตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวไหมครับหัวหน้า
มีครับ ในส่วนของกรมการข้าวเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชนะครับ ปีพ.ศ. 2518 หรือที่เรียกสั้นๆว่าสารวัตรข้าวครับ
ว้า ชื่อเท่ดีซะด้วยแล้วสารวัตรข้าวเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันล่ะครับ
หน้าที่หลักๆก็จะมีตรวจติดตามควบคุมกำกับดูแล และตรวจสอบสถานประกอบการธุรกิจเมล็ดพันธุ์ควบคุมข้าวเปลือก เช่น สถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์เพื่อการค้า หรือสถานที่ขายเมล็ดพันธุ์ควบคุม
ผมอยากจะรู้ขั้นตอนการตรวจสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้าผมจะได้มั่นใจคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผมจะเลือกซื้อครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าถึงขั้นตอนการตรวจของสารวัตรข้าวให้ฟัง สำหรับการเข้าตรวจร้านค้ารวบรวม หรือสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า มีขั้นตอนการตรวจดังนี้นะครับ 1. แนะนำตัว แสดงบัตร เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ และแจ้งวัตถุประสงค์การเข้าตรวจ 2. ตรวจเอกสารใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า แบบแจ้งรายละเอียดของเมล็ดพันธุ์ควบคุมที่ขออนุญาต หรือเลขที่พพฉลากของภาชนะบรรจุภัณฑ์เมล็ดพันธุ์ควบคุม โดยใบอนุญาตจะต้องแสดงในสถานที่เปิดเผย สามารถเห็นได้จากภายในอาคาร 3. ตรวจสถานที่ ป้าย สถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า บริเวณสถานที่เก็บรักษาหรือจำหน่าย 4. ตรวจการผลิต แหล่งหรือแปลงที่ผลิตที่มาของพันธุ์ข้าว วิธีการหรือขั้นตอนการใช้เครื่องจักรการผลิต วิธีการหรือขั้นตอนการใช้เครื่องลดความชื้น วิธีการหรือขั้นตอนการใช้เครื่องมือบรรจุถุง 5. การตรวจสภาพเมล็ดพันธุ์ การเก็บรักษาหรือจำหน่าย เปรียบเทียบข้อมูลฉลากกับแบบแจ้งรายละเอียดของเมล็ดพันธุ์ควบคุมที่ขออนุญาต เลขที่พพและภาชนะบรรจุ และหรือเก็บตัวอย่างและอายัดกรณีที่เห็นว่าอาจเกิดปัญหาด้านคุณภาพหรือได้รับข้อร้องเรียนต่างๆครับ 6. สรุปและแจ้งข้อบกพร่องให้ผู้ประกอบการทราบและบันทึกการตรวจตามแบบภค1แบบภค9และแบบภค11ครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับหัวหน้า ผมขอตัวไปขายที่โรงสีข้าวก่อนนะครับพอดีลืมไปเลยว่าขนข้าวมาขาย <laughs> ลุงมีจะไปด้วยกันไหมครับ
เอ้า เดี๋ยวผมขอตามไปด้วยลุงอยากกินข้าวเองอ่ะ งั้นยังไงลาแล้วนะครับ ครับ โอ้โห ทำไมเองขายข้าวได้ราคาดีอย่างนี้วะ ดูของข้าสิ
ตะมี หากเองเอาข้าวปนแบบนี้มาขายให้ข้าแล้วราคามันจะสู้ไอ้เจ้าหนุ่มนี้ได้ยังไงข้าก็เดือดร้อนไปด้วยสิ ถ้าชาวบ้านเอาข้าวปนคุณภาพต่ำข้าวท้องไข่เยอะ ซึ่งมันเป็นข้าวอายุสั้น
แล้วเฮียมีการตรวจสอบยังไงบ้างครับช่วยอธิบายให้ลุงแกฟังหน่อยครับ
ผมก็เอาน้ำยาไอโอดีนย้อมแต่ผลออกมา มันก็ไม่เป็นอะไรเลยแต่พอข้าวไปสี รู้เลยทันทีว่ามันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ แม้ว่าจะมีข้าวอื่นปนมาด้วยมันทำให้ผมเดือดร้อนแต่ยังดีนะที่เรามีกรมการข้าว
สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับเอาสวัสดีพี่ดำเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงมีก็มาด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างอะการปลูกข้าวทำนาขายข้าวปีนี้ดีไหม
เนี่ยพูดถึงก็มาพอดีเลยเร็วทันใจจริงๆกำลังคุยกันอยู่ถึงเรื่องข้าวปนแหมเดือดร้อนกันไปหมดเลย
เอา
ดีนะเนี่ยว่าได้ไอ้หนุ่มเนี่ยนำข้าวมาคุณภาพดีกว่าคนอื่นเขา
โอ้ดีใจด้วยนะครับนายดำเก่งมากเลย
แต่ข้าเนี่ยนะก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมาจากร้านค้าทั่วไปนะ
อ้าว
แต่ลุงอะปลูกข้าวอายุสั้นมาก่อนที่จะปลูกข้าวนาปีนะซึ่งมันเป็นคนละพันธุ์กัน
อ๋ออาการนี้นะครับแสดงว่าชาวนาในที่ย่านนี้ที่ปลูกข้าวนาปังเนี่ยเอาข้าวอายุสั้นมาปลูกกันครับ
พอช่วงน้ำเริ่มดีชาวนาก็รีบปลูกข้าวพื้นนุ่มมันเลยทำให้เกิดข้าวปนกันครับซึ่งเราจะไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยสารไอโอดีนเพราะฉะนั้นตอนนี้กรมการข้าวมีการให้บริการพี่น้องชาวนาเกษตรกร สามารถตรวจเช็คคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ทุกศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจแก่พี่น้องชาวนาไทยผู้ประกอบการและผู้บริโภคครับ
จากปัญหาข้าวพันธุ์ปนที่เกิดขึ้นจากแปลงนาของลุงมีนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องชาวนาเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี และขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานราชการ ช่วยลดปัญหาข้าวพันธุ์ปน และช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานราชการ หากพบเห็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ถูกนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจากช่องทางใด และนำมาขายผ่านสื่อออนไลน์ หรือร้านจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ทั่วไป สามารถแจ้งข้อมูลให้กับหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้ตลอดเวลา ไม่เว้นวันหยุดราชการ ผมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวนา ที่มีความรู้ความสามารถคล้ายๆกับผม สมัครเข้ามาที่ศูนย์วิจัยข้าว หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน มาเป็นชาวนาอาสา หรือที่เรียกว่าสารวัตรข้าวอาสา เพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ตั้งแต่การ survey ตรวจตา ตรวจสอบ เยี่ยมเยียน ควบคุมกำกับให้คำแนะนำที่จะทำข้าวไทยที่มีคุณภาพ ขายได้ราคา มาเถอะครับ มาช่วยกันพัฒนาพี่น้องเกษตรกรไทยในชุมชน เพื่อการปลูกข้าวที่ยั่งยืน
เฮ้